เรามาวิเคราะห์ชื่อลูกๆของคุณทักษิณกัน คนแรกเลยท่านนายกแพทองธาร แพทองธารเนี่ยคำสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่ปรโลก2คลิปก่อนๆเคยให้ข้อมูลเรื่องนี้ไว้ค่ะว่าจะหมายถึงคนที่คิดมากวิตกกังวลนะคะ อยู่เฉยๆไม่ได้จิตใจร้อนรนขาดสมาธิ แล้วก็จะระวังเรื่องของการขึ้นโรงขึ้นศาล มีคดีความ มีเรื่องมีราวต่างๆนานานะคะ อันนี้อันตรายนะ มันจะมีเหตุการณ์ใหญ่ๆในชีวิตครั้งใดครั้งหนึ่งหรือหลายครั้งก็ได้ อย่างเช่นอุบัติเหตุใหญ่ หรือปัญหาเรื่องของมรดก การต้องขึ้นลงขึ้นศาล การที่เกิดอะไรขึ้นอย่างปุบปับกระทันหัน บางคนก็มีโรคภัยไข้เจ็บเรื้อรังนะคะ คนที่มีปรโลก2อ่ะ เป็นคนดังๆก็เยอะมากเลยนะ เหมือนพลอยใสก็จะเคยให้ข้อมูลในคลิปต่างๆเนอะ อย่างเช่นคุณปูมัณฑนาเนี่ย มีตรงปรโลก2เห็นไหม แต่ว่าชื่อของคุณปูมัณฑนาเขาอยู่ข้างบนด้วยไง มันก็เลยชีวิตสุขสบาย แต่อันเนี้ยชีวิตคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยไม่สบายนะคะ เนี่ยอเวจี2ตรงเนี้ยก็จะหมายถึงคนที่ย้ายที่อยู่บ่อย หรือว่าโยกย้ายเดินทางบ่อย จะเป็นคนที่ ต้องไม่ได้อยู่ติดที่อ่ะ มีอะไรที่มันวุ่นวายอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าเดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆ ก็จะแก้เคล็ดได้ ก็จะดีขึ้นนะคะ ทีเนี้ยคำว่าอุ๊งอิ๊งอยู่ที่พิภพ1อ่ะ คำนี้ก็หมายถึงเหนื่อยแหละ เพราะว่ามันเป็นการคาบเกี่ยวระหว่างปรโลกกับพิภพ1หมายถึงจะทำอะไรจะได้ตำแหน่งจะได้อะไรมาเนี่ยจะต้องโอ้ยเหนื่อยเลือดตาแทบกระเด็นเลย จะไม่มีทางสบายชื่อแบบนี้นะคะ ลำบากอยู่ตลอดเวลา จริงๆแล้วถ้า ท่านได้เป็นนายกท่านก็จะมีเรื่องไม่หยุดไม่หย่อนอยู่แล้วแหละ จะมีเรื่องอยู่ตลอดเวลาค่ะ เพราะว่าปรโลก2หมายถึงปัญหาตลอดเวลานะคะ บางทีก็ตั้งตัวไม่ทัน ส่วนคุณโอ๊คเนี่ยเหมือนคุณอุ๊งอิ๊งเลยค่ะ ในตำแหน่งนะคะ เพราะว่าตัวเลขอะไรต่างๆเนี่ยมันเหมือนกันเนาะ พานทองแท้แบบนี้ก็ทายเหมือนกันเลย แต่คุณโอ๊ค ไปทำธุรกิจหรืออะไรก็ตามนะคะ ก็จะมีแต่ปัญหานะ ปัญหาเยอะค่ะ ลักษณะของชื่อแบบนี้นะ เหมือนกันก็ไม่ต้องทายดูอันเดิมได้เลยค่ะ มาดูคุณเอมพินทองทาค่ะ อันนี้จะต่างกันนะ อันเนี้ยเพราะว่าชื่อแรกของเขามาอยู่ที่พิภพ2ไงพินตรงนี้นะคะ หมายถึงคนที่มีความเป็นอยู่ดี เป็นไปได้ว่าอาจจะสบายที่สุดในบรรดาพี่น้องก็ได้นะ อันนี้เราทายตามชื่อค่ะ แต่ทีเนี้ยพินเนี่ยมาตกอยู่ข้างล่างนะ มันเป็นลักษณะของขึ้นต้นร้ายไปดีค่ะ ก็จะหมายความว่า เขามีเหตุการณ์พลิกผันในชีวิต หมายถึงตัวเองกำลังจะดีแล้วจู่ๆก็ไม่ดีก็ได้ การลงทุนทำธุรกิจอะไรสุดท้ายก็มีปัญหา หรือว่าจะคบเพื่อนฝูงอะไรในตอนแรกก็ดี สุดท้ายก็มีปัญหา เขาเรียกว่าต้นร้ายไปดี แต่เนี่ยชื่อเล่นอยู่ที่อเวจี2